ก็ยังมีความกว้างมากๆเลยนะคะแบบพื้นที่บ้านคือเยอะมาก
ค่ะ ใช่แล้ว คือบ้านเขาเย็นจริงๆนะ เปิดแค่ตัวพัดลมตัวเดียวก็คือรู้สึกว่าสบายแล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ อยู่ใกล้สถานที่สำคัญแล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำและพี่นุ่น Perfect Home อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่นุ่น
วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านวังตาล ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ หมู่บ้านนี้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบและก็ไม่แออัดทำเลทองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้นะคะ
อืม
หากเราเดินขับรถเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ย เราจะพบกับต้นไม้ที่รายล้อมไป แล้วก็ให้ความเขียวขจีค่ะ
โอ้ใช่ค่ะ น้ำสังเกตว่าตั้งแต่เข้ามาก็คือมีแต่ต้นไม้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับเราเนี่ยไม่ได้มาแบบอยู่ในบ้านแบบเป็นหมู่บ้าน
ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านจัดสรร ใช
ใช่ค่ะรู้สึกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากๆเลย
่ ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
อา วันนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านแล้วนะคะ วันนี้อยากจะขอให้พี่นุ่นน่ะค่ะช่วยพาชมบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ เขามีขนาดที่ดินอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่
อืม
สองร้อย ตารางเมตร เป็นบ้านที่มาพร้อมกับสระว่ายน้ำ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะซึ่งด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยจะเห็นเลย
อ๋อ
เขาจะมีการปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ดูสวยงามค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในหน้าหนาว เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อน
ค่ะ
ดังนั้นความรู้สึกก็จะเหมือนแบบแห้งแล้ง แต่จริงๆก็คือถ้าน้ำถึงอะไรถึงต้นไม้เขาก็จะเขียวค่ะ
อืมเราสามารถเลี้ยงเขาให้เขียวได้ตลอดเวลาด้วยใช่ไหมคะให้ความรู้สึกเขียวขจีตลอดเวลาแม้กระทั่งจะเป็นฤดูร้อนหรือฤดูอื่นๆค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
อาเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ในส่วนของประตูก็คือจะเป็นประตูแบบใช้มือสไลด์เอานะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ด้านขวามืออันนี้จะเป็นโรงจอดรถค่ะ จอดได้ประมาณ สาม คันค่ะ
โอ้โฮโรงจอดรถค่อนข้างกว้างเลยนะคะหน้าบ้านนี่คือขับรถเข้ามานี่สามารถรองรับที่จอดรถนอกจากจะเป็นในโรงจอดรถแล้วก็สามารถจอดตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อืม
อืม
แล้วตรงนี้ล่ะคะพี่นุ่น
ด้านขวามือ อันนี้จะเป็นสวนหย่อมนะคะ หญ้าที่ปลูกจะเป็นหญ้าญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ขาดน้ำ ลองจินตนาการว่าถ้าสวนของเราเป็นสีเขียว
อ๋อค่ะ
มันจะสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วเขาก็มีการแซมด้วยก้อนหินหยาบขนาดใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
ล้อมรอบต้นไม้ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ล้อมรอบด้วยค่ะ ให้ความเขียว อืม
เป็นการตกแต่งที่ค่อนข้างเข้าท่าเลยนะคะ มีความแบบว่ามีเอาหินเนี่ยมาเป็นเหมือนคล้ายๆกระถางต้นไม้อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอันหนึ่งนะคะ ตากล้องช่วยหมุนทางนี้หน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นประตูเล็กๆนะคะ เผื่อว่าเรามีแขกมาแล้วไม่ได้ ไม่อยากจะเปิดประตูใหญ่ก็สามารถใช้ประตูเล็กได้
อืม เข้าได้ สอง ช่องทางนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ถัดมาอันนี้น้องน้ำ
อ๋อ
อันนี้คือ
ศาลาเปล่าคะ อา
ศาลา ใช่แล้วค่ะ ศาลา ซึ่งเขาเรียกอะไรนะ เราสามารถที่จะนั่งทำกิจกรรมกับครอบครัว
อืม
มองดูสระว่ายน้ำของเรา แล้วก็สวนสวยของเราได้ค่ะ
นั่งผ่อนคลายตรงนี้ตอนเย็น ๆ หรือว่าตอนเช้านะคะ
ใช
ก็
่
รู้สึกดีนะคะ เพราะบ้านนี้คือต้นไม้เนี่ยเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขาดเพียงแต่คนสวนนี่แหละค่ะที่ต้องมารดน้ำต้นไม้
ค่ะ อืม
อืม
สามารถออกแบบตกแต่งได้ตามสไตล์เราได้เลยนะคะเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ และมุมนี้นะคะก็คือดีไซน์ให้เป็นมุมที่มีน้ำตก
อ๋อค่ะ
นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ด้วยความที่พรีเซนเตอร์เราหาปุ่มเปิดไม่เป็นนะคะ แต่ว่าถ้าเราเปิดน้ำตรงนี้ก็จะดูร่มรื่น แล้วก็ได้ฟังเสียงน้ำรู้สึกผ่อนคลายไปในตัวค่ะ
ใช่ๆค่ะ โอ้โฮ คือลองจินตนาการว่ามีน้ำไหลตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้เพิ่มอีกหน่อยนะคะ แล้วก็กำจัดต้นไม้ที่เราไม่ต้องการที่เป็นใบไม้แห้งตายแล้วเนี่ย โอ้ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบให้ฟีล
เป็นสวนที่สวย
ใช่ค่ะ สวยมาก ๆ ค่ะเหมือนกับเป็นคาเฟขนาดย่อม
ค่ะ
ๆ ได้เลย
ใช่เลยค่ะ
<chuckles>
ใช่เลย
แล้วโซนถัดไปล่ะคะพี่นุ่นเป็นยังไงบ้างคะ?
อา โซนโซนต่อไปก็คือยังเป็นสวนอยู่เช่นเคยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า เนี่ยค่ะ ก็จะมียาวไปจนถึงชานหน้าบ้านเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนู้น อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ทางด้านขวามือ
โอ้
สระว่ายน้ำจะประมาณ สองจุดห้า คูณประมาณ สิบ เมตรนะคะ
อ๋อ
กะโดยสายตานะคะ จะประมาณนั้นค่ะ
เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราเลยใช่ไหมคะ อยู่ในบ้านเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็รอบ ๆ ก็จะมีการปลูกแซมต้นไม้ให้ความเขียวขจีด้วยค่ะ
สระว่ายน้ำนี่ถ้ามองจากตาตรงนี้นะคะ คือมันมีความ slope ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ slope ลงมาแบบนี้ อันนี้น่าจะประมาณสูงประมาณ
อืม
ร้อย เอ๊ย ไม่ใช่ ลึกประมาณ ร้อยสี่สิบ ไหมคะ
อืมค่ะ
อืม ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ
ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็มาเล่นโซนนี้ได้เลย
ประมาณนี้
โซนด้านหน้าบ้านนะคะ ถ้าเป็นเด็ก ๆ ก็เล่นโซนนู้นค่ะ ใกล้ ๆ ทางขึ้นกับบ้านนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลงทางเดิมก่อน
อันเนี้ย <chuckles> โอเคค่ะ ได้ค่ะ
เพื่อที่จะพาเข้าชมทางเข้าหลักของตัวบ้านค่ะ
อืม ระหว่างที่เราเดินกันตรงนี้นะคะ ก็ยังมีความกว้างมาก ๆ เลยนะคะ แบบพื้นที่บ้านคือเยอะมาก
ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
โอเค อันนี้จะเป็นสระไว้สำหรับเลี้ยงปลานะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเจ้าของบ้านได้ย้ายน้องปลาไปอยู่กับบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีใครดูแล เดี๋ยวน้องปลาไม่มีอาหารค่ะ
ค่ะ
โอเค
ถ้าใครนะคะที่เป็นว่าที่เจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถนำน้องปลามาเลี้ยงไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ โดยส่วนตัวนุ่นมองว่าโซนเนี้ยสามารถที่จะเพิ่มโต๊ะเก้าอี้ได้ในอีกมุมหนึ่ง
อืม
จัดเข้ามุมตรงนู้นก็ได้ค่ะ เพื่อมองออกไปเห็นสวนของเรา แล้วก็สระว่ายน้ำของเราค่ะ
ค่ะ
ดูข้างในกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าหลักเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้าหลักของตัวบ้าน ก็คือพอเราเดินเข้ามาเนี่ยจะพบกับโถงโล่งๆแบบนี้เลยบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านโปรเจกต์สำหรับคนที่อยากจะตกแต่งบ้านเป็นสไตล์ของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เห็นโถงนั่งเล่นของเขากว้างมากๆเลยนะคะ โดยดีไซน์ที่จะมีโซฟาตรงนี้ แล้วก็ติดตั้งทีวีตรงนี้นะคะแต่โดยส่วนตัวนุ่นมองว่าถ้าเราเปลี่ยนทิศทางทีวีอยู่ตรงนี้
อา ค่ะ
โซฟาเป็นรูปทรงตัว L แบบนี้ แล้วเราสามารถที่จะมองเห็นสวน แล้วก็สระว่ายน้ำของเราได้ แบบนี้นุ่นคิดว่าน่าจะดีกว่า
อา
หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าควรจะวางโซฟาไว้มุมไหน สามารถที่จะคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นของคุณกับเราได้นะคะ
อืมค่ะแต่ว่าน้ำชอบไอเดียของพี่นุ่นมากเลยนะคะเพราะว่าเราจะได้มองเห็นสวนแล้วก็สระว่ายน้ำอย่างน้อยถ้าเรามีเด็กเล็กๆที่กำลังเล่นน้ำอยู่อาเราสามารถมองเห็นเขาได้ตลอดเวลาค่ะ
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งบ้านหลังเนี้ยเราด้วยความที่นุ่นน่ะเดินเข้ามาในบ้านเพื่อตรวจเช็คสภาพบ้าน เปิดไฟอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือบ้านเขาเย็นจริงๆนะ เปิดแค่ตัวพัดลมตัวเดียวก็คือรู้สึกว่าสบายแล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ อาจจะเป็นด้วยในเรื่องของทิศทางลมด้วยแล้วก็แสงแดดที่ได้รับอาจจะเป็นแค่แสงแดดยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา ค่ะ
ในส่วนของประตูหน้าบ้าน พี่นุ่นไม่แน่ใจเลยนะว่ามันหันไปทิศอะไร แต่เดี๋ยวเราจะเช็คแล้วเดี๋ยวเราจะ confirm ให้นะคะ
ค่ะโอ้รู้สึกเย็นจริงๆนะคะแบบว่าไม่ต้องใช้แอร์เลยเพราะว่าด้วยความที่บ้านเป็นปูนด้วยแล้วก็แดดไม่ได้ส่องมากขนาดนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
และถัดมาอันนี้จะเป็นโซนครัว แต่ว่านุ่นขอนำเสนอชานที่อยู่หน้าบ้านที่สามารถที่จะมองเห็นสวนหน้าบ้านของเรานะคะ อันนี้จะเป็นเซตเฟอร์นิเจอร์นะคะ ซึ่ง
ค่ะ
คุณอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์ของตัวเองก็ได้นะคะ มาพร้อมกับโคมไฟแบบนี้ดูสวยงาม
อ๋อโคมไฟแบบ สวยเหมือนมีความที่ว่าเราเหมือนกับแต่งเองอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นงานฝีมือเลยนะคะอืม
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ติดกับตรงตัวบ้านตรงนี้เลยแล้วก็คือให้ไปเลยนะคะหรือว่าอยากจะตกแต่งแบบอื่นก็สามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ และในมุมนี้นะคะ อันนี้จะเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะคะ ที่เราถ่ายทำวิดีโอนี้อยู่ ดังนั้นพระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ นั่นหมายถึงว่าบ้านหลังนั้นเป็นทิศเหนือ
อา
เนาะ เห็นด้วยไหมเอ่ย หรือว่าพี่นุ่นหลงทิศ
เห็นด้วยค่ะ
<chuckles>
<chuckles> เพราะว่าแดดคือไม่ได้ส่องเข้ามาแบบในตัวบ้านนะคะบ้านให้ค่
ค่ะ ใช
วามร่มเย็นร่มเงาแถมยังมีต้นไม้อีกด้วยค่ะ
อืมอืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีนี่เลยค่ะ มุมที่สำหรับจะเพิ่มต้นไม้กระถางอะไรก็ได้นะคะ หรือใครจะปลูกเป็นพืชสวนครัวก็ยังทำได้นะคะ
อา ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าบ้านหลังเนี้ยด้านหลังของเขาอะมีพื้นที่สำหรับปลูกผักสวนครัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยพาไปชม
โอ๊ยน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารค่ะ <chuckles>
ใช่ ดังนั้นบ้านหลังเนี้ยคือในเรื่องของขนาดที่ดินที่เขากว้างแล้ว เขายังสามารถทำให้เราที่จะเนรมิตหรือว่าสร้างสรรค์บ้านหลังนี้ไปเป็นสไตล์แบบที่คุณต้องการ รวมถึงสไตล์การปลูกผัก
อา
ที่เป็นสไตล์ออร์แกนิก ซึ่งกำลังมาแรงในตอนนี้บ้านหลังนี้ก็จะตอบโจทย์ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ อืม
โอเค อันนี้ห้องครัว ห้องครัวเนี่ยก็คือจะเป็นครัวแบบสไตล์แบบค่อนข้าง modern ทันสมัยนะคะเคาน์เตอร์ครัวของเขาเนี่ยก็จะมีเนี่ยเลย
อืมค่ะ
อันแรกที่เราเห็นก็จะเป็นแบบสไตล์มินิบาร์นะคะ อาจจะเพิ่มเก้าอี้สัก สองสาม ตัวตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาเราเสิร์ฟเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็จะง่าย แล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวของเขาก็จะเป็นหินแกรนิตเทียมนะคะ มาพร้อมกับชั้นเก็บของ ซึ่งจะเป็นเตาไม เตาไมโครเวฟ No อันนี้เตาอบเตาอบแบบ
เตาเตาอบค่ะ
built in นะคะ แล้วก็เตาแก๊สแบบ สาม หัวนะคะ อันนี้เป็นเตาแก๊สนะคะ
ค่ะ
มาพร้อมกับที่ดูดควัน ชั้นเก็บของข้างล่าง
อืม
ถ้าหากเป็นครอบครัวใหญ่บางท่านอาจจะมองว่า เอ้ย มันจะต้องเพิ่มอะไรนะ ตู้เก็บอาหารไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ตู้เย็นอา ค่ะ
ประมาณนี้ แล้วก็ซิงก์ก็จะเป็นแบบสองหลุมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ยังมีพื้นที่ที่เราสามารถขยายเป็นห้องครัวให้ใหญ่ขึ้นได้ นั่นก็คือตรงนี้ค่ะ
อา โอ้โฮ กว้างมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่แล้ว อันนี้จะเด จะทำให้เป็นห้องครัวไทยก็ได้นะคะ เพราะมันเชื่อมไปกับลานซักล้างเลย หรือจะใช้ห้องนี้เป็น
โซนโต๊ะรับประทานอาหาร หรือหรือเป็นโซนซัก
หรือ Laundry ค่ะ
อา
Laundry area ภาษาไทยอะไรนะ
โซนซักล้างใช่ไหมคะ?
อา
อา
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว จะทำเป็นครัวไทยหรือว่าเพิ่มเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้ หรือจะทำเป็นมุมนั่งรับประทานอาหารที่เป็นในโซนของ outdoor ก็ได้นะคะ
ค่ะ
และที่นุ่นพูดในตอนต้นว่าบ้านหลังเนี้ยเขามีสวนอยู่หลังบ้าน นี่เลยค่ะ มุมนี้ค่ะ ที่จะเป็นมุมให้เราสรรสร้างครัว
โอ้โฮ
และสวนหลังบ้านเป็นสวนครัวในแบบของเราเองค่ะ ซึ่งเขาก็มีการเดินสายเขาเรียกน้ำ
ค่ะ
ท่อน้ำจะอยู่ตรงนี้ก็คือลากสายไปรดน้ำได้เลย
อืม
ณ ตอนนี้ดั้งเดิมมันก็จะมีต้นใบย่านาง ก็คือต้นนี้เดี๋ยวนะ
ค่ะ
เผื่อน้องๆยังไม่ทราบเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นใบย่านางนะคะ เอาไว้ใส่กับแกงหน่อไม้อร่อยมากเลยนะคะ
อา เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นต้นเลยค่ะ
น่ะ เห็นไหมเด็กสมัยใหม่จะไม่ค่อยรู้
<chuckles>
อุ๊ย พูดแล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเอง
แล้วก็สมัยใหม่อยู่ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
อันนี้น่าจะเป็นต้นดอกไม้ที่ให้กลิ่นหอม อ่า อะไรนะ ต้นดอกมะลิค่ะ
อ๋อ
อืม โอเค
ค่ะ
แล้วถัดมาก็จะมีตะไคร้
ตะไคร้
มีข่าด้วย มีต้น อันนั้นใบกะเพราใช่ไหมคะ
กะเพรา ค่ะ
อ่า ต้นกะเพราแล้วก็ใบชะพลู อันนี้ก็จะเป็น
ต้น
ต้นไม้ให้ ให้ผลนะคะ
ต้นมะปรางหรือเปล่าคะ?
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้ต้นมะปราง ซื้อบ้านแถมมะปราง
อาถ้าสมมุติว่า
มีแล้วยังมีขนุนด้วย
ใช่ คือแบบว่าถ้าเจ้าของใหม่นะคะ
ค่ะ
ที่แบบว่าชอบในการแบบทานผลไม้ หรือว่าชอบทำอาหารกินเองนะคะ ก็สามารถ คือไม่ต้องโยกย้ายก็ได้ หรือจะปลูกอะไรเพิ่มก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว แล้วยังมีต้นไม้พุ่มขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มีต้นใบ ไม่ใช่สิ อ่า ไม่ใช่ส้มโอ
มะกรูดเหรอคะ
อา มะกรูดค่ะ
มะกรูดมะนาว
มะกรูด เวลาทำแกง ประเภทต้มยำอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็
ก็สามารถใช้ไปทำอาหารได้เลย
สะดวกใช่แล้วค่ะ
เพราะว่า เอ่อ ราคาเดี๋ยวนี้นี่ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ
อา แล้วก็ออร์แกนิกด้วยนะคะ
อา
ค่ะ ส่วนต้นนี้เนี่ยค่ะที่เห็นลูกยาวๆ
ค่ะ
อันนี้กินได้นะคะ แต่นุ่นไม่รู้จักชื่อมันเท่านั้นเอง
อืม
เท่าที่เห็นน่ะในท้องตลาดเขาก็จะเอาไปเผาก่อน แล้วก็ค่อยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็จิ้มกับน้ำพริกนะคะ
อ๋อ
อืมโอเค
ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่รู้นะคะว่าชื่ออะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
<chuckles>
โอเค เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูข้างในบ้านกันค่ะ บ้านหลังเนี้ย ถ้าถามว่าทำเลของเขาอะอยู่ใกล้อะไร หนึ่งล่ะคือเขาอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติอย่างปัญญาเด่น โรงเรียนลานนา
อืม ค่ะ
ลาน ชื่อเต็มชื่ออะไรนะ พี่นุ่นจำไม่ได้ แต่ว่าเป็นโรงเรียนนานาชาติลานนานะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสนามบินเชียงใหม่ เอ่อ
ค่ะ
คาเฟ่น่ารักอย่างชมคาเฟ่
อืม
แล้วก็ร้านคาเฟ่อื่นๆนะคะ ที่ ที่เรา ที่นุ่นจำชื่อไม่ได้ อ่า แล้วก็ยังอยู่ใกล้อะไรอีกนะ เอ่อ ตลาดสดแม่เหียะ บิ๊กซี แล้วก็แมคโครค่ะ
โอ้โฮ ใกล้ห้างสรรพสินค้าที่เราสามารถไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ ซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆเข้าบ้าน
ใช่อยู่ใกล้สถานที่สำคัญแล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางด้วยค่ะ
ค่ะ
โอเค อ้อ มุมนี้ยังไม่ได้นำเสนอ มุมนี้ถ้าเป็นน้องน้ำ น้องน้ำอยากจะทำเป็นอะไรคะ
เป็นโซน อ่า ออฟฟิศเล็กๆแล้วกันค่ะ แบบไลฟ์สดอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม หรือใครที่เป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็มีเด็กเล็ก
<chuckles>
มุมนี้จะเป็นโซนสำหรับ playground ของเด็กๆก็ได้นะคะ
อา
หรือว่ามุมอ่านหนังสือของเด็กๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ เวลาเด็กๆมีเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านนะคะ
อืม
ก็มีโซนให้เฉพาะเลยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ โอเค และถัดมา
สามารถ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับรับแขก แล้วก็เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันกับห้องนอนที่สอง แล้วก็ที่สามนะคะ
ค่ะ
ซึ่งห้องน้ำอย่างที่เห็นเนี่ย เขาตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ มีการเล่นลวดลายด้วยกระเบื้องนะคะ ตัดกันกับกระเบื้องอื่นๆที่เป็นสีขาวดูสวยงาม แล้วก็ยังมีซิงค์ล้างหน้า เขาเรียกอ่างล้างหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชั้นเก็บของที่เป็นแบบสไลด์ค่ะ
อืม เก๋มากค่ะ มี
ใช่แล้ว
ชั้นเก็บของด้วย ปกติไปที่อื่นนี่ก็เห็นแต่จะมีแต่ซิงค์อย่างเดียว
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
โอเค ถัดมาอันนี้ เป็นห้องโล่งๆอีกเช่นกัน ถ้าน้องน้ำจะต้องตกแต่งห้องนี้ จะให้เป็นสไตล์แบบไหนเอ่ย?
อ่า ถ้าดูจากการที่มีของตกแต่งให้แล้ว แล้วก็โทนนะคะ น่าจะสามารถ adapt ได้เป็นแบบ minimal หรือว่าเป็นล้านนาแบบร่วมสมัย
อืม
เพราะว่าน้ำเห็นตรงนี้นะคะ
ใช่
เป็นเหมือนกับกรอบรูปไม้แกะสลักที่เขา
ใช่
มีไว้ให้นะคะ
อืมใช่แล้วค่ะ
ตกแต่งได้แบบหลายแบบมากเลยค่ะ
อืม ใช่แล้ว ใช่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ยัง มาพร้อมกับ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ
วิว
อันนี้ค่ะ
อ๋อ
อะไรนะ
มุ้งลวด <chuckles>
มุ้งลวดค่ะ มีมุ้งลวดให้ ดังนั้นก็คือเราสามารถที่จะเปิดรับ รับแสงธรรมชาติ หรือว่ารับลมธรรมชาติได้นะคะ
ค่ะ
อืม
พร้อมกับวิวสวนนะคะ พืชผักสวนครัว
วิวสวนหลังบ้านใช่แล้วค่ะอืม
ใช่ยิ่งถ้าเป็นแบบว่าที่เราปลูกเองหรือจากครัวเองอะค่ะ เราจะแบบ อุ๊ย ภูมิใจว่าเออ เราเปิดมาเราก็เห็นสิ่งที่เราทำด้วยตัวเอง
อืมใช่แล้ว ใช่ใช่แล้วค่ะโอเค
อา ค่ะ
ถือว่าเป็นห้องนอนรับแขกที่มีขนาดไม่ ไม่เล็กเลยนะคะ ค่อนข้าง
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างดีทีเดียว สามารถที่จะใส่เตียงขนาด หก ฟุต แล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้แบบสบายเลยค่ะ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นๆของตัวบ้านค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของห้องนอน master นะคะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ย เราจะต้องเดินขึ้นบันไดมาสัก
อา
สองสาม สเต็ปนะคะ อืม ประมาณนี้เลย
ค่ะ
เนี่ย ในมุมเนี้ยนุ่นมองว่าถ้าเราตกแต่งด้วยกระถางดอกไม้ที่เป็นแบบ
อา
ไม้ดอกไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันจะดูสวยงาม ดู ดูแบบ
คือมีอะไร
ใช่
อา ไม่น่าเบื่อในการแบบอยู่ในบ้าน
ใช่แล้วค่ะ อืม
เพราะว่าข้างนอกก็เป็นสวน
ใช่ค่ะ
ข้างในก็ให้ความแบบว่าสวนเล็ก ๆ ที่เราแบบดิไซน์ได้เอง
ใช่
อาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อืม และด้านหลังของน้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องนอนค่ะ
อ๋อ ห้องนอน
อืม
ว้าว อันนี้มีเครื่องปรับอากาศด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เช่นกันมีหน้าต่างให้ขนาดใหญ่ ขนาดห้องของเขาเนี่ยก็คือใกล้เคียงกับห้องนอนรับแขกแรกเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งใส่เตียงขนาดประมาณ หก ฟุต หรือ ห้า ฟุตก็ได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มมุมนั่งทำงานมุมนี้ได้ด้วยนะคะ
อ๋อ เพราะ
หรือจะเป็นมุมนั้นก็ได้ค่ะ
เพราะว่ามีปลั๊กให้ด้วยนะคะตรงนี้ก็สามารถดิไซน์เลยค่ะ
ใช่แล้ว
โต๊ะทำงาน อยากวางเตียงตรงไหน โต๊ะทำงานตรงไหน
อืม
ก็ดิไซน์ได้เลย ในฉบับของคุณเลย
ใช่แล้วค่ะโอเค
ค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องนอน master กันค่ะ
เราจะเข้าสู่
ห้องนอน master
master แล้ว
นี่เลยก็จะมีประตูให้นะคะ ซึ่งจะ
ค่ะ
บอกความเป็นส่วนตัวเลย แล้วก็พอเดินเข้ามาปุ๊บ เราก็จะพบกับพื้นที่โล่งตรงนี้ ซึ่งไอเดียของเขาเนี่ย ตรงนี้จะเป็น walk-in closet ค่ะ
อา
เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับห้องน้ำค่ะ ซึ่งตู้เสื้อผ้าจะเป็นแบบแยก his and her ก็ได้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้
อาค่ะ
มองออกไปเห็นปลา สระปลา แล้วก็สวน แล้วก็สระว่ายน้ำของตัวบ้านค่ะ
ลองจินตนาการตามที่พี่นุ่นพูดแล้ว โอ้โฮ คือพี่นุ่นได้แบบจินตเอ่ออาใช่ค่ะ
ไอเดียเหรอคะ <chuckles>
ไอเดีย เพราะว่าถ้าเป็นน้ำนะคะ เดินเข้ามาน้ำอาจจะมองไม่ค่อยออกว่าจะตกแต่งเป็นอะไร ยังมองไม่ออก
อุ๊ยขอบคุณค่ะ <chuckles>
ค่ะมองไม่ออกว่าเป็น Walk in closet ด้วย พี่นุ่นสุดยอดมากเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำต่อนะคะ ห้องน้ำ อันเนี้ย คือเอาจริงๆนะ ถ้าเป็นบ้านนุ่น อันนี้กลายเป็นห้องนอนได้เลยนะเพราะว่ามันกว้างมากๆเลยล่ะค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
อ่ ในส่วนของพื้นเนี่ยจะเห็นว่าเขาตกแต่งเป็นพื้นกระเบื้องที่เป็นลายเหมือนกระเบื้องที่เป็นลายสนิมอะค่ะแต่มันดูสวยงามมากเลยนะ
อา
แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งมีฝักบัวให้ด้วยอะไร
ค่ะ
อ่าซึ่งกว้างจริงๆเลยนะคะ ลองเข้ามาดูใกล้ๆได้เลย มันกว้างจริงๆนะ
ค่ะ ลองเข้ามาดูค่ะ น้ำยืน ยืนอยู่ตรงนี้ ถ้าพี่นุ่นมายืนกับน้ำด้วยก็ยังอยู่ได้นะคะ
นะ
ไม่
ยังไงเอ่ย พี่นุ่นพยายามจะไม่เดินเข้ามาตรงนี้นะ
<chuckles>
เพราะว่าทุกวิดีโอที่นุ่นไปเนี่ยนุ่นก็จะบอกมาละเธอมายืนตรงนี้สิอะไรอย่างเงี้ยดูว่าฝักบัวมันสูงแค่ไหน ก็เลยพยายามจะให้น้องน้ำมา แต่ก็ไม่รอดน้องน้ำดึงเข้ามาอีกแล้ว
<chuckles> มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็มี Rain shower ให้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ในส่วนของอ่างล้างหน้าของเขา อันนี้ดีไซน์แตกต่างจากห้องห้องน้ำห้องแรกที่เรานำเสนอไป ก็คืออันนี้จะเป็นโทนสีขาวนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างกว้างมีพื้นที่เพิ่มขึ้นไว้สำหรับวางเครื่องสำอาง พวกสบู่ยาสีฟันอะไรต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่อนข้างที่จะให้พื้นที่เยอะเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่ะ ห้องนอนอันดับแรกที่จะเห็นก็คือนี่เลย
ประตู
ประตูกระจกสไลด์นะคะ
สไลด์ อืม สามารถเก็บเสียงได้ด้วยนะคะ
ใช่
ป้องกันเสียงจากข้างนอก
อืม โอเค
ค่ะ
สำหรับห้องนอน master นะคะ เขาจะได้หน้าต่างเพิ่มอยู่สองฝั่ง
ค่ะ
ซึ่งฝั่งหันไปทางสระว่ายน้ำแล้วก็สวนหลังบ้านนะคะ
ค่ะ อยู่ฝั่งนี้แล้วก็มีประตูมุ้งลวดให้แสดงว่า
อืม
อา เปิดได้ รับลมจากข้างนอกได้ค่ะ
ใช่แล้วอาใช่แล้วค่ะ นี่เลยแบบนี้เลย
ว้าว ไม่เบื่อเลยนะคะ เวลาเดินเข้ามาในบ้าน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
นี่ค่ะทุกคน แล้วก็มีมุ้งลวดให้กันแมลงนะคะ
อืม พร้อมกับเครื่องปรับอากาศให้ด้วยหนึ่งตัวนะคะ
อืมค่ะ
ในส่วนของห้องนอน master นะคะ ถ้าเราจะดีไซน์เนี่ย ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นมุมไว้สำหรับใส่ทีวีนะคะ จะมีการเดินสายไฟให้แล้ว ดังนั้นหัวเตียงจะหันมาทางนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีโต๊ะข้างหัวเตียงให้สองฝั่ง
อ๋อ
เพราะเขามีปลั๊กไฟให้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าในเรื่องของการติดตั้งทีวีเนี่ย ถ้าหากว่าบางท่านไม่ชอบมีทีวีอยู่ในห้องนอน ก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งก็ได้ค่ะ
ค่ะ อาจจะแบบเป็นอย่างอื่น โซฟา
ใช่
อะไรอย่างงี้ค่ะหรือว่า
ใช่
ตู้เสื้อผ้า อา ตู้เสื้อผ้าก็มีโซน Walk in Closet อยู่แล้วนะคะ หรือว่าเป็นตู้แบบเอาไว้ใส่ของสะสม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ แล้วก็ยังมีประตูที่เชื่อมไปยังสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้เป็นประตูสไลด์ แล้วก็มีชานหน้าบ้านให้ด้วย แล้วก็ยังมีบัน
อ๋อ
เขาเรียกบันได
บันไดค่ะ
บันไดเดินลงไปที่สระว่ายน้ำค่ะ อืม
ตรงนี้เราเอา อ่า โต๊ะนะคะ โต๊ะกาแฟ โต๊ะ โต๊ะนั่งนะคะมานั่งตรงนี้นะคะ
อืม
ชมวิวส่ระว่ายน้ำก็ได้ค่ะ
ใช
แถมยังมีสวนหน้าบ้านนะคะ ถ้าเราได้ดูแลเขาเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีความชุ่มชื่น รู้สึกมีความเขียวขจีขึ้นมา ทำให้บ้านดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ จากที่นำเสนอไปเนี่ยจะเห็นว่าบ้านหลังเนี้ยเขามีมุมให้นั่งพักผ่อนเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชานที่อยู่ติดกับห้องครัว
ค่ะ
รวมถึงชานที่อยู่หน้าบ้านที่ติดกับสระ ปลาหรือว่าสระบัวนะคะ แล้วก็ยังมีมุมนี้ให้เราได้นั่งพักผ่อนค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบทำกิจกรรมภายในบ้าน นานๆจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนข้างนอก หรือคนที่ต้องการที่จะเชิญชวนเพื่อนให้เข้ามาเที่ยวในบ้านของเรา ก็ยังมีมุมแบบนี้ไว้รับรองค่ะ
ค่ะ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์และสะดวกสบาย สามารถดีไซน์ได้ในแบบของเรานะคะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะอือฮึ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีความต้องการอยากจะเข้าชมบ้านหลังนี้ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถที่ติดต่อมาได้ที่ perfect home dot co dot th นะคะ แล้วก็อย่าลืม
ค่ะ
ลืมอะไรนะ
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์นะคะ ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ถ้าเป็นคุณอยู่ในบ้านหลังนี้จะออกแบบยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดนะคะ ในการติดตามซับใหม่ๆ ที่ไม่ควรพลาดนะคะ สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ก่อนได้เลย
ต้องแล้วค่ะ
ค่ะน้ำขอรายละเอียดบ้านอีกสักหนึ่งรอบได้ไหมคะ เผื่อคุณผู้ชมเนี่ยเพิ่งเข้ามาค่ะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้ขนาดพื้นที่ดินของเขาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวา และขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อย ตารางเมตร เป็นบ้านเปล่านะคะ ที่พร้อมจะให้คุณมีไอเดียในการเพิ่มเติมทำให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านในสไตล์ของคุณ
ค่ะ
เป็นบ้านแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ
อา ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นุ่นที่วันนี้พาน้ำมา
ด้วยความยินดีค่ะ
เอ่อ ทัวร์บ้านหลังนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นบ้านที่เงียบสงบอยู่ที่หมู่บ้านวังตาลค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้ำกับพี่นุ่นนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ